แล้วเริ่มเขี่ยกันแล้ว แล้วบอลยังอยู่ที่นนท์จูเนียร์ กระจายออกไปที่ลิเทน และปั๊มบอลกันยังเป็นบอลของภูริ แล้วยังเคลียร์ยังติดที่นนท์จูเนียร์ แล้วล็อกไป แล้วจ่ายบอลไปเพื่อนแล้ว ยิ่งยังติดบล็อกของภูริ แล้วยังใช้ตัวหนากว่า แล้วจ่ายไปแล้วล็อกหนึ่ง เรายังคุกคิกกันอยู่แล้วนนท์จูเนียร์ ก็ยังเป็นบอลของนนท์จูเนียร์แล้วเปิดไปแล้วยังติดที่ภูริแล้ว
โอ้ย
โอ้โห ยังอยู่
โอ
แล้วออกห้ลังไปโอ้โหคุณแม่ตะโกนด้านหลังตกใจมากเลยเมื่อกี้โอ้โห
ย
โอ้โหแทบหัวใจจะวายเลยคนข้างหลัง โอ้โห เอาละครับเป็นบอลเคลียร์ เริ่มจากประตูของภูริ เอาแล้วนนท์จูเนียร์บีบแล้วครับตอนนี้ เรายังติดบอลของนนท์จูเนียร์ และภูริยังใช้ตัวหนากว่า แล้วก็ยังคุมขีดกันอยู่ แล้วเคลียร์ออก หลังไปเป็นบอลตั้งเตะจากประตูภูริ เอาแล้วครับ สนามที่2ได้จบเกมแล้วนะครับคู่ต่อไปนะครับคู่ต่อไป11 ปี A นะครับเตรียมตัวครับรอบชิง เอาเลยครับมาชมเกมกันต่อครับ แล้วจ่ายออกมาที่ภูริแล้วยังติดที่นนท์จูเนียร์ นนท์จูเนียร์จ่ายให้เพื่อนแล้ว จ่ายออกมาล็อก1ล็อก2ล็อก3ก็ยังติดที่ภูริแล้วภูริจะขอสวนคืนบ้างแล้วครับแล้วไปแล้วยังติดอยู่ บอลทุ่ม นนท์จูเนียร์ เป็นบอลทุ่มของนนท์จูเนียร์แล้วทุ่มนนท์จูเนียร์ทุ่มมาอย่า ครับ กรรมการบอกว่าจะกินอะไรดีตอนเที่ยงนี้ แล้วทุ่มมาแล้วก็ยังติด ยังเป็นบอลทุ่มของนนท์จูเนียร์เหมือนเดิม และยังเป็นบอลของภูริและล็อก1ล็อก2ล็อก3แล้วจะเป็นบอลสวนยังไม่เป็นครับแล้วจะเป็น ยังอยู่ที่ภูริและตัวสุดท้ายของนนท์จูเนียร์ยังป้องกันอยู่ ล็อก1ล็อก2ล็อก3หาบอลอยู่แล้วจะเป็นบอลสวนกลับของภูริ โอ้โหโดนเคลียร์ออกข้างไปก่อนครับ บอลเตะมุมของภูริ
ไง ทำไมก็ไม่ใช่
เอาครับน้องๆดูรองเท้าตัวเองด้วยนะครับเชือกหลุดหรือเปล่า เดี๋ยวมันจะเป็นอันตรายนะครับผม และเป็นบอลเตะมุมของภูริ จะเปิดสกอร์ได้หรือไม่ และเปิดขึ้นไปแล้วก็ยังติดที่นนท์จูเนียร์ แล้วก็ เปิดขึ้นไปต่อแล้วตัวกลางแล้วจับบอลได้ เดินไปก็ยังติดที่นนท์จูเนียร์แล้วจะเป็นบอลสวนกลับของนนท์จู เนียร์แล้วไปแล้ว ทันไหมแล้วก็ยังทันอยู่แล้วก็ยังติดที่ภูริแล้ว ขุดอยู่ แต่ก็ยังได้อยู่ที่ภูริและภูริขอสวนก็ยังไม่ได้แล้วก็ยังได้ดอนจูเนียร์แล้วจะยิง
อโปเล่นแล้ว อุ้ยติด
ออกหลังไป
เพื่อนชายซ้ายขวาดิ
บอลตั้งเตะจากประตูภูริ และโยนขึ้นไปแล้วเราก็ยังติดที่นนจูเนี่ยแล้วยิงไป
เออ
1-0นนจูเนียร์ขึ้นนำแล้วครับตอนนี้ภูริ ต้องตีเสมอแล้ว เอาละครับเริ่มเกมกันใหม่ของภูริ แล้วภูริจ่ายออกไปที่ริมเส้นแล้วยังติดที่นนจูเนียร์ดักได้แล้วล็อกหนึ่งล็อกสองแล้วโดนสไลด์สกัดไปยังไม่ออกครับบอกว่า แล้วก็ยังล็อกอยู่โดนลุม3คนครับตอนนี้แต่ก็ ยังได้ที่นนจูเนียร์เหมือนเดิมแล้ว ยังล็อกอยู่ไขว้หลังแล้วเปิดบอลติด ว้าว เป็นบอลฟรีคิกของ นนจู เนียร์ เอาเลยครับ ภูริสั่งกำแพงครับผู้รักษาประตู กำแพงหนา10 ชั้นของภูริจะป้องกันของนนจูเนียร์ได้หรือไม่ รอติดตามชม แล้วยิงไป
โอ้หลายกาด
โอ้โหขึ้นนำเป็น2-0โอ้โหเป็นลูกฟรีคิกที่ ต้องยอมครับลูกนี้ เอาละครับภูริเริ่มใหม่ครับลูกนี้ ลงเขี่ยมาแล้วเปิดบอลไปที่กองหน้าของภูริ ภูริลากไปที่ริมเส้นก็ยังติดที่นนท์จูเนียร์ ลากไปแล้ว อยู่ที่นนท์จูเนียร์ครับนนท์จูเนียร์โอ้โหความไวแล้วปาดไปเพื่อนแบบกว้างๆ ว้าวโอ้โห ฟรีคิกหวังผลอีกแล้วลูกนี้ โอ้โหฟรีคิกหวังผลของนนท์จูเนียร์อีกแล้ว ฟรีคิกของนนท์จูเนียร์ เดี๋ยวครับภูริขอเปลี่ยนตัวสักครู่ครับ เอาแล้วครับบอลฟรีคิกชน แล้วยิงไปแล้ว เฮ้ยโก้เฮ้ยโก้เฮ้ยโก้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  โอ้โหเป็น3-0เลยครับโอ้โหโดนลูกฟรีคิก3ลูกเลยครับลูกนี้ เอาแล้วครับภูริต้องทำอะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็ยังเสียของให้นนท์จูเนียร์นนท์จูเนียร์ล็อกไปหนึ่ง แล้วจับบอลแล้วปาดออกไปที่ตรงตัวกลางแล้ว
โอ้โห
หลัง บอลตั้งเตะของภูริ บอลตั้งเตะของภูริครับ แล้วจ่ายออกมาที่ริมเส้นแล้วนนท์จูเนียร์บีบแล้วตอนนี้โอ้โหบีบขึ้นสูงเลยครับตอนนี้นนท์จูเนียร์ แล้วจ่ายออกมาติดบล็อกบอลทุ่มนนท์จูเนียร์ เอาละครับเป็นบอลของคราวนี้บอกว่าขอจ่ายไปที่เรียบๆโอ้โหก็ยังติดยังอยู่ที่ได้ของนนท์จูเนียร์ แล้วจ่ายออกมาที่ริมเส้นของนนท์จูเนียร์แล้ว ล็อกหนึ่งแล้วปาดไปให้แล้ว
โอ้ยวืด
ยังอยู่ โอ้โหสวยจัดเลยครับลูกนี้แล้วปาดไปแล้ว Here we go, here we go, here we go, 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 go. โอ้นำไปแล้วครับ4-0 ควอเตอร์ที่หนึ่ง เอาละครับภูริต้องทำอะไรสักอย่างนะครับ ขอกองเชียร์ภูริหน่อยครับขอกองเชียร์ภูริหน่อย เอาละครับ ก็ยังเป็นบอลโอ้โหสวยจัดนะครับคราวนี้เป็นบอลของภูริภูริจ่ายออกไปที่ริมเส้นแต่ก็ยังติดที่นนท์จูเนียร์ แล้วจ่ายออกมาแล้วแล้วลากไป จ่ายไป ยังไม่ออกครับลูกนี้ แต่ก็จะเป็นบอลของนนท์จูเนียร์เหมือนเดิมไม่จะเป็นบอลโต้กลับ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 แต่ก็ล็อกไม่ผ่านก็ยังติดที่ภูริ ภูริใช้ตัวบังตอนนี้ยังเป็นบอลคุกคีของนนท์จูเนียร์แล้วนนท์จูเนียร์จ่ายไปติดที่ภูริภูริลองหนึ่งแต่ก็ยัง แล้วโอ้ บอลออกหลังไปบอลตั้งเตะจากประตูภูริ มันต้องเตะจากประตูภูริ แล้วจ่ายออกมาที่ริมเส้นแล้วนนท์จูเนียร์ใช้2คน ว้าวขอตัวเพื่อนด้วยครับดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วย แล้วเป็นบอลสวนกลับของนนท์จูเนียร์ แล้วพาดอินไปให้ที่ริมเส้นแล้ว ล็อกหนึ่ง โดนสไลด์อาจไปแล้วบอลโด่งๆออกหลัง บอลตั้งเตะจาก ประตู ภูริ แล้ว
โอ้ย
กินน้ำครับ cooling break ครับพัก สักนิดหนึ่งแดดมันร้อน ไปชมเกมกันต่อครับ ตอนนี้ยังได้บอลของภูริ แล้วจ่ายมาให้เพื่อน แล้วก็ยังติดที่นนท์จูเนียร์ยังไม่ติดแล้วจะเป็นบอลของภูริ คุกคิกอยู่ข้างหน้าประตู แล้วมองไม่เห็นแล้ว ออกหลังไปครับลูกนี้ เป็นบอลตั้งเตะจากประตูของนนท์จูเนียร์ เป็นบอลตั้งเตะของนนท์จูเนียร์ เป็นบอลเตะมุมบอลเตะมุมของภูริแล้วซัดไป ก็ยังติดบล็อกของนนท์จูเนียร์ นนท์จูเนียร์ใช้ไหล่บังหนากว่าแล้วลากไปแล้ว บอลยาวไปหน่อยครับลูกนี้โอ้โหนิดเดียว แล้วบึ้มขึ้นไปของภูริ แล้วจับบอลให้เพื่อนแล้วถึงผู้รักษาประตูแล้วบอลโด่งๆ แล้วหาบอลกันอยู่ครับมงคืนแล้วก็ยังติดที่นนท์จูเนียร์ แล้วก็ยังขุกขิกกันอยู่แล้วล็อกหนึ่งล็อกสองล็อกสาม แล้ว ว้าว แล้วก็เป็นบอลฟรีคิกของภูริครับ เป็นบอลฟรีคิกของภูลิ รอชมครับ ว่าจะได้ไหม ไข่แตกจ๋าไข่แตกจ๋า นนท์จูเนียร์สันกำแพง10ชั้นครับ เพื่อที่จะบอลฟรีคิกภูลิชม โอ้โห เซฟได้เฉยยังอยู่แล้วจะเป็นบอลสวนกลับของนนท์จูเนียร์ทันไหมทันไหมทันไหมเรายังได้ที่บอลภูลิเรายังขุกขิกกันอยู่ เรายังได้ของบอลภูลิ และนนท์จูเนียร์บึ้นขึ้นไป ทันไหมทันไหมยังทันอยู่ของนนท์จูเนียร์แล้วบึ้นไปให้เพื่อนแล้วตัดบอลลงแล้วล็อกหนึ่ง ล็อกสอง แล้วสามแล้วขุกขิกอยู่หน้าประตูเคลียร์ออกข้าง โอ้โห บอลเตะมุมของนนท์จูเนียร์ แล้วเดินไปเพื่อนจ่ายเข้าตรงกลางแต่ยังได้ของภูลิจ่ายเสียไป แล้วใช้ตัวหนากว่าของนนท์จูเนียร์ ทุ่มบอลไป แล้วยังได้ที่ ภูลิและตัวประกันหลังตัวสุดท้ายของนนท์จูเนียร์เคลียร์ออกมาข้างหน้าเพื่อที่ให้แล้ว ออกหลัง เอาแล้วครับเป็นบอลตั้งเตะของภูลิ เอาแล้วครับตอนนี้นนท์จูเนียร์บีบขึ้นสูงแล้ว ส่งให้ผู้รักษาประตูแล้วยังได้พลาดอยู่แล้ว ล็อกหนึ่ง จุดโทษหรือไม่ ฟรีคิกครับโอ้โหโอ้โหสวยงามมากเลยครับโอ้โห จับมือกันเป็น บอล ฟรีคิกโอ้โห หวังผลได้เลยครับลูกนี้ รอชมได้เลยครับ ชม โอ้โหติดเซฟของ ภูลิโอ้โห แล้วนนท์จูเนียร์ใช้ตัวหนาหนากว่าบัง เรายังขุกขิกกันอยู่ บอลออกข้างบอลทุ่มของภูลิ บอลทุ่มของภูลิ เอาละครับเพื่อนเพื่อนจ๋ามารับบอลหน่อยจ้า และทุ่มไปให้ที่ ยังติดที่นนท์จูเนียร์ และนนท์จูเนียร์ลากบอลมาและจิ้มไปให้ แล้ว ยังถูกคลิกอยู่ แล้ว โอ้โหโดนจิ้มไป นิดเดียวครับเลยเป็นบอลของนนท์จูเนียร์ได้แล้วเปิดไป ยังติดที่ภูริ แล้วก็ยังคุกคิกแล้วว้าวโอเคครับขอโทษเพื่อนด้วยสวยงาม เอาแล้วครับเป็นบอลฟรีคิกของ นนท์จูเนียร์ รอชมครับ ตอนนี้ภูริสั่งกำแพงแล้วครับ10 ครั้งอีกแล้ว จะป้องกันลูกยิงของนนท์จูเนียร์ได้หรือไม่ รอติดตามชม แล้วเปิดไป
โอ้เตะแรง สวยด้วย
Here we go, here we go, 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 go. โอ้โห ได้ลูกฟรีคิกอีกแล้วครับนนท์จูเนียร์ เอาละครับภูริ ได้บอลมาของภูริ จ่ายมาที่เพื่อนก็ยังติดที่นนท์จูเนียร์เหมือนเดิม แล้วก็ยังคุกกิกอยู่แล้วจะจ่ายบอลมาแล้วจ่ายบอลให้เพื่อนแล้ว ยังติดผู้รักษาประตูครับ แล้วจะเป็นบอลสวนกลับของภูริได้หรือไม่ บอลออกข้าง เอาละครับเป็นบอลทุ่มของนนท์จูเนียร์ บอลทุ่มของนนท์จูเนียร์ แล้วมาแล้ว โอ้โหแล้วก็ยังอยู่ที่นนท์จูเนียร์ ยังหาเพื่อนส่งอยู่ แล้วก็ยังติดที่ภูริ แล้วยังได้ที่นนท์จูเนียร์ ล็อกหนึ่งโอ้โหสเต็ปโอ้โหยกบอลข้ามเพื่อน แล้ว จับบอลได้ ยังคุกคิกอยู่ ยังคุกคิกกันอยู่ นนท์จูเนียร์ เข้ายิงติดเสาโอ้โห
<laughs> ติดเสา <laughs>
โอ้โหนี่นนท์จูเนียร์ยิงแบบชนเสาชนคานเลยครับวันนี้ เอาละครับเป็นบอลตั้งเตะจากประตูของภูริ เป็นบอลตั้งเตะของภูลิ เอาละครับนนท์จูเนียร์เบียดอีกแล้ว โอ้โหแล้วยังได้อยู่ที่ภูลิเหมือนเดิมแล้วล็อกหนึ่งล็อกสองแต่ก็ยังติดที่นนท์จูเนียร์ แล้วจิ้มไป ติดที่ผู้รักษาประตูภูลิหมดเวลาการแข่งขัน quarter แรกโอ้โหขอเสียงปรบมือหน่อยครับผม